สวัสดีค่ะ คนลัคนากุมภ์ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ จะมาดูดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งคนลัคนากุมภ์เนี่ย เจ้าเรือนขอเจ้าเรือนตนุของกุมเนี่ยคือราหูนะคะ อยู่สหัชชะนะคะ ซึ่งคนกุมในเดือนนี้ก็น่าจะวุ่นวายกับเพื่อนฝูงบริวารนะคะ แล้วก็ให้ระวังการถูกคดโกงจากเพื่อนฝูงบริวารด้วยนะคะ มีสิทธิ์จะเป็นเรื่องการเงินได้นะคะ เพราะดาวเพราะดาวการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนสหัชชะด้วย ให้ระวังเรื่องเล่ห์เหลี่ยมเกี่ยวกับการ เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การคดโกงหลอกลวงเบื้องหลังนะคะสำหรับลัคนาราศีกุมภ์ ซึ่งกุมเนี่ยเขามีดาวเสาร์เนี่ยกุมลัคนาอยู่นะคะ มาทับลัคนาอยู่ตั้งแต่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ซึ่งกุมเนี่ยเขาอาจจะในบางรายเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักแต่ในบางรายเนี่ยคนโสดเนี่ยเขาอาจจะมีคนเข้ามา ยิ่งถ้าเป็นถ้าดาวเสาร์เป็นสีด้วยแล้วเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามา ซึ่งในเดือนนี้ ชาวกุมเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ซึ่งอาจเข้ามาแบบลับๆคบแบบไม่เปิดเผยนะคะ ที่จะมีมีโอกาสเข้ามานะคะ ซึ่งก็เป็น ก็ลองคบกันไปดูก่อน แต่อย่าเพิ่งเปิดเผยนะคะ ถ้าถ้าสมมติว่าคนคนโสดที่จะคบใครในช่วงปีสองอ่าสองถึงสามปีเนี่ยให้คบดูใจกันไปก่อน แต่อย่าเปิดเผย ถ้าเปิดเผยเดี๋ยวก็จะเกิดการเลิกราการเลิกรากันได้นะคะ ส่วนในเดือนนี้เนี่ย คนกุมเนี่ย เอ่อเรื่องการเจรจานะคะ เรื่องการเจรจากับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยให้ผลดีนะคะสำหรับคนกุมนะคะ และว่าให้ระวังเรื่อง การลงทุนโครงการใหม่ๆนะคะ จะมีปัญหานะคะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาจาก ระยะทางนะคะ หรือว่ามันเป็นการลงทุนในทางไกลนะคะ ทางไกลหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนทำให้มีปัญหาตรงนั้น การหรือว่ามีการมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องบริวารเข้ามานะคะ ซึ่งลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้เจ้าชะตานะคะสำหรับคนกุมนะคะ แต่การเจแต่ว่าการเจรจาต่างๆเนี่ยก็ยังให้ผลดี การเจรจาต่างๆเนี่ยก็ยังให้ผลสำเร็จอยู่นะคะ ซึ่งการเจรจาเนี่ยหลังวันที่เจ็ดกันยาไปแล้วเนี่ยจะให้ผลดีมากกว่าต้นเดือน แต่ถ้าต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีความล่าช้านะคะ ซึ่งอาจจะตกลงกันยังไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหลังวันที่เจ็ดไปแล้วเนี่ยการเจรจาถึงวันที่หก ถึงวันที่หกตุลาด้วยซ้ำที่เวลาเจรจาอะไรแล้วเนี่ยก็จะให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องการขัดแย้งปากเสียงบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหา คำพูดคำจาอย่างเงี้ยกว่าจะตกลงกันได้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการพูดกันจาหรือว่าการขัดคอกันบ้างนะคะ ซึ่งซึ่งทำให้ติดขัดนิดติดขัดบ้าง แต่ว่าการเจรจาก็ยังประสบความสำเร็จอยู่นะคะ แต่การเจรจาเนี่ยต้องเจรจาแบบลับๆอย่าเปิดเผยนะคะ ซึ่งถ้าเจรจาแบบเปิดเผยเนี่ยเวลาไปพบใครเนี่ยก็ไปแบบเงียบๆน่าจะเป็นผลดีกับเจ้าชะตามากกว่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู เรือนการเงินเรือนการเงินที่บอกเมื่อกี้นะคะซึ่งเรือนการเงินเนี่ย ในนวางเนี่ยเดี๋ยวขอดูปลายปลายเดือนนิดนึงนะคะอ่ามันในปลายเดือนกับ อ่าทั้งเดือนเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เรื่องการเงินเนี่ยเรื่องการเงินเขาเป็นเจ้าเรือน เจ้าเรือนเป็นพฤหัสที่บอกอยู่ในสหชะนะซึ่งก็มันมันมีพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะจริงๆแล้วว่าเรื่องการเงินเนี่ยเจ้าชะตาในในปีนี้ถ้าดาวพฤหัสบดีไม่เป็นกาลีจรเรื่องการเงินของคนกลมเนี่ยก็จะมีเข้ามานะคะมีเข้ามาเรื่อยๆดีด้วยซ้ำนะคะซึ่งผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้วก็เข้ามาตลอดแล้วก็แล้วก็ในเดือนนี้ ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ผู้ชายเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นพ่อก็ได้หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยให้การสนับสนุนเรื่องการเงินเจ้าชะตาดีแต่เดือนนี้ก็ต้องระวังเรื่องการคดโกงด้วยนะคะการคดโกงการหลอกลวงที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เรื่องการเงินก็จะประมาณนี้ลาภผลต่างๆก็ยังให้ผลดีงานส่งงานเสริมต่างๆก็ยังให้ผลดีกับคนลัคนากุมอยู่นะคะ แต่ในบางรายเนี่ยที่ในในเรือนปัตตนิเนี่ยถ้ามีดาวดาวเขาเรียกดาวดาวศุกร์นะคะหรือว่าดาวจันทร์อย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องความรักต้องระวังแล้วก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อคนกลั่นแกล้งนะคะในที่ทำงานก็ต้องระวังเดี๋ยวมาเรามาดูเรื่อง เดี๋ยวนะคะคนกลมเนี่ยในเรือนพันธุเนี่ยเขามีมฤตยูอยู่ด้วยมฤตยูในใน ในนวางอยู่ตนุ ซึ่งคนกลมมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายที่อยู่ออฟฟิศนะคะซึ่งซึ่งในเดือนนี้ก็ก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายอยู่นะคะถ้ามีถ้าโยกย้ายไปแล้วอ่ะก็ก็โอเคค่ะเพราะว่ามันมีเกณฑ์โยกย้ายหรือว่า อาจจะมีเกณฑ์ขายบ้านทิ้งก็ได้นะคะ แต่ว่าที่เห็นนี้น่าจะเป็นการโยกย้ายมากกว่าโยกย้ายกระทันหันโยกย้ายออฟฟิศโยกย้ายบ้านนะคะ หรือเปลี่ยนอืมหรือว่าอีกอีกอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะมีการเปลี่ยนรถนะคะ มีโอกาสนะคะในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง กรรมะนะคะเรื่องการงานการงานเขาเป็นดาวอังคาร เจ้าเรือนคือดาวอังคาร แล้วก็สาชะการแล้วก็ดาวอังคารเข้ามรณะสี่สิบห้าวันซึ่งดาวซึ่ง คนกลมเนี่ยมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดน ในบางรายนะคะดาวพุธดาวพุธดาวมรณะดาวมรณะอยู่ในปัตตนิด้วย ในบางรายในบางคนนะคะให้ระวังอออกจากงานเบื่อหน่ายงานนะคะแล้วก็ หมดความอดทนเขียนใบลาออกอย่างเงี้ยนะคะต้องระวังสักนิดนึงซึ่งถ้าลาออกเนี่ย อืมเจ้าเรือนกัมมะนะคะ สี่สิบห้าวันนะคะถึงจะได้งานนะคะต้องต้องดาวอังคารเข้าสุภะก่อนเข้าสุภะก็อาจจะยังไม่ได้งานเพราะว่ามันเป็นประนะคะเพราะว่ามันไม่มีกำลังต้องเข้ากัมมะเป็นเกษตรบดีนะคะซึ่งอาจจะ ถ้าจะออกงานก็อาจถ้ามีงานรองรับอยู่แล้วมันก็โอเคแต่ถ้ายังไม่มีงานรองรับอาจจะว่างงานสักเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะคะถึงจะได้งาน นะคะ วันที่ชาวกุมควรระวังนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ วันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็วันที่ สิบห้า สิบหก นะคะ เดี๋ยวเราขอมาดูเรื่องเอ่อ ในอริ อริมันมีดาวอยู่สองดวงคือดาวศุกร์ แล้วก็ดาวศุกร์มันก็อยู่ มันถอยมาอยู่อรินะคะ ซึ่ง ปัญหา ปัญหาการเดินทางมันมีอยู่นะคะ ก็ต้องระวังสักนิดนึง แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง อ่ะ ที่บอกเมื่อกี้มีการโยกย้ายบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีการขายบ้านทิ้งนะคะ เรื่องมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว หรือว่าคนภายในก็ได้นะคะ ให้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ซึ่งของคุณก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ลัคนาราศีกุมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ